10 มิถุนาป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 141 กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ พบกันวันนี้เป็นวันที่ 10 เดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2566 เป็น EP ที่ 141 ท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการเหรียญที่ช่องของป.ปลานั้นนำมาแบ่งปันกันใน EP ที่ 141 มีทั้งเหรียญได้รับความนิยมเหรียญผลิตมากหาง่ายมีราคาซื้อขายในวงการนักสะสมแล้วก็ยังมีเหรียญที่ เรียกกันว่าอะไรท่านผู้ชมฮะเหรียญติดอันดับหายากผลิตน้อยอะไรประมาณนั้นก็มีกันอยู่พอปะปายนะทุก EP ก็อาจจะมีเหรียญ <laughs> หาง่ายแต่ได้รับความนิยมได้มีราคาซื้อขายกันบ้างค่อนข้างแต่เยอะกว่าเนาะอ่ะพูดไปก็เบอร์ไปท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป.ปลาเริ่มเลยดีกว่าท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป.ปลาขอเริ่มรายการเลยเนาะอ่ะโอเคฮะ ด้านบนสุดแถวเว้นวรรคท่านผู้ชมฮะเรามีกันอยู่2ชุดสำหรับเหรียญ2บาทที่ระลึกอ่ะเหรียญ2บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะสภาพผ่านการใช้งานน้อยแล้วก็เก่าเก็บปะปนไปด้วยบางเหรียญเรามีกันอยู่2ชุดชุดละ10วาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะ ชุดละ10วาระไม่ซ้ำสภาพก็ไม่ถึงขั้นเทพเพราะว่าเป็นเหรียญเก่าเก็บผ่านการใช้งานด้วยป.ปลาขายให้10วาระไม่ซ้ำต่อ1ชุดชุดละ80บาทเท่านั้นเองตามสภาพท่านผู้ชมฮะนะหากสภาพอีกสภาพหนึ่งราคาก็สูงกว่านี้อ่ะเหมาะสำหรับนักสะสม ที่ชอบเก็บเหรียญ สายเหรียญที่ลึกท่านผู้ชมฮะนะ2บาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะ10วาระไม่ซ้ำชุดละ80บาทเท่านั้นเองโอเคเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะป.ปลาหามาได้ราวสัก20วาระ2แถวด้านบนตรงนี้เอาละท่านผู้ชมฮะทำเองเสียเองท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญผ่านการใช้งานบวกเก่าเก็บกันบ้างท่านผู้ชมฮะนะผ่านการใช้งานน้อยบวกเก่าเก็บบางเหรียญก็เอาง่ายๆเลยเนาะผ่านการใช้งานน้อยดีกว่าท่านผู้ชมฮะนะมีอยู่20วาระไม่ซ้ำ2แถวท่านผู้ชมฮะ1แถว2แถวนับลงตรงนี้เรามีกันอยู่2แถวแต่ละแถวนั้นท่านผู้ชมฮะมีถึง20วาระไม่ซ้ำจัดยากยากท่านผู้ชมฮะถ้าขายเป็นเหรียญจบเร็วเร็วป.ปลาจะบอกให้นะฮะแต่ว่าเพื่อนักสะสมเอาป.ปลาทำให้โอเคท่านผู้ชมฮะ20วาระเรามีกันอยู่2ชุดท่านผู้ชมฮะ มีกันอยู่2ชุด เหรียญละ16บาท ท่านผู้ชมฮะ20วาระก็เท่ากับว่า300เท่าไหร่320ใช่ไหมอ่ะ ชุดละ320บาทท่านผู้ชมฮะไม่ซ้ำวาระนะเหรียญละ16บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะนะโอเคถ้าขายเป็นเหรียญเขาก็อาจจะลดหย่อนไปกว่านี้แต่ว่าก็ท่านผู้ชมฮะเนาะป.ปลาบอกตรงๆรายการมาจัดเป็นอย่างเงี้ยใช้เวลานานมากนะท่านผู้ชมแต่ว่าป.ปลาก็ทำด้วยใจแล้วก็ทำเพื่องานก็ยังคงทำต่อไปกันก่อนเนาะโอเคนะฮะ20วาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะสรุปภาพรวมแล้วถ้าขยายแล้วก็โดนเหรียญละ16บาทนะเหรียญละ16บาท16บาทเอาไปคูณ20เหรียญท่านผู้ชมฮะก็เป็น320บาทใช่ไหม320บาทต่อชุดเรามีกันอยู่2ชุดโอเคเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ แถวเนี้ยท่านผู้ชมแถวเนี้ยจะเป็น10วาระไม่ซ้ำนะ10วาระไม่ซ้ำรองจาก2แถวบน20วาระตรงนี้มี10วาระไม่ซ้ำแต่ปปาต่อกันไว้ท่านผู้ชมฮะ10วาระไม่ซ้ำเราก็มีกันอยู่2ชุดท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานแบบนี้แต่ก็ให้ดูสภาพนะท่านผู้ชมฮะ10วาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะ เสียดายเขาเป็นเหรียญผ่านการใช้งานแล้วเนาะปปาคิดเหรียญละ15บาท10วาระก็เท่ากับว่า1ชุดขายเพียง150บาทก็โดนเหรียญละ15บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะหากสภาพไม่ผ่านการใช้งานน้ำลุงน้ำทองจับกันอยู่ก็ ช่วยเหลือกันเนาะราคาจะสูงกว่านี้ปปาต้องย้ำเพราะอะไรท่านผู้ชมฮะเผื่อ EP หน้าปปาเอามาจัด มีวาระชุดหนึ่งเท่ากันนะเดี๋ยว FC จะไปจำเหรียญของ EP นี้นะ EP นี้เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานเนาะโอเคนะฮะเข้าใจตรงนี้นะฮะอ่ะตั้งราคาเหรียญเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะอ่ะเอาง่ายๆเลยพูดกันง่ายๆเลยฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญที่ พบเจอกันได้ง่ายปปาเรียกง่ายๆเลยไหมว่าเหรียญ10บาท2 4ที่เรียกฐานเล็กแล้วก็ฐานใหญ่ท่านผู้ชมฮะนะเขามีฐานเล็กฐานใหญ่เรียกกันง่ายๆก่อนเถอะท่านผู้ชมเนาะเนี่ยฐานเล็กฐานใหญ่พบเจอได้ง่ายบางครั้งทั่วไปเขาอาจไม่เล่นหาไม่มีราคารับซื้อท่านผู้ชมฮะนะแต่ปปาก็ให้ติดมากันบ้างแต่เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ย ให้ไปคุยกับแอดมินอีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะทุกครั้งที่เหรียญลึกเข้ามาจะมีเหรียญนี้เข้ามามากมายปาไม่รู้จะไปแบ่งปันตรงไหนได้คล่องแคล่วเนาะโอเคนะท่านผู้ชมฮะนะราคานี้แทบจะไม่เกินหน้าเหรียญหรือบางพื้นที่เขาไม่รับซื้ออีกต่างหากท่านผู้ชมฮะลดการมีปัญหาในช่องของเขาปปาเข้าใจนะฮะท่านผู้ชมฮะไหนๆเมื่อหลุดเข้ามาแล้วนะท่านผู้ชมฮะปปาขายออกเหรียญละ13บาทนะ13บาทใช่ว่าเขาจะไม่มีราคาเลยท่านผู้ชมฮะแต่ว่า คือเขาเป็นเหรียญที่พบเจอได้ง่ายใช่ไหมฮะการจำหน่ายขายแบ่งปันออกแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาขายยากแบ่งปันยากก็สร้างปัญหาว่าเหรียญตกค้างในช่องของเขาในพื้นที่ของเขาถูกต้องแล้วท่านผู้ชมนะอย่างเช่นปปาก็เช่นเดียวกันเนาะทางเนี่ยหลังจากนี้ไปก็ใครจะส่งเหรียญที่ระลึกมาแบ่งปันขายช่องของปปาก็ฟังแอดมินเข้าบรรยายนิดนึงท่านผู้ชมเราต้องทำใจกับเหรียญที่ผลิตมากหาพบเจอได้ง่ายเนาะถ้าขายได้กันหมดซะทุกเหรียญก็ ท่านผู้ชมมาพูดยังไงดีเอาละเนาะจบดีกว่าบ่นไปก็น่ารำคาญ FC บอกท่านผู้ชมฮะเหรียญละ13บาทแน่นอนฮะ แน่นอนฮะท่านผู้ชมฮะถ้าหากปปาช่วยรับเข้ามา EP ครั้งต่อไปสำนักสะสมเนี่ยราคาแทบจะไม่เกินหน้าเหรียญเลยนะโอเคเนาะอ้าวท่านผู้ชมฮะเหรียญละ13บาทเนาะ หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ2แถวตรงนี้นับ1แถว2แถวนี่คือเหรียญ10บาทหมุนเวียนท่านผู้ชมฮะติด1ใน10อันดับหายากผลิตน้อยท่านผู้ชมฮะนี่คือปีพ.ศ. 2540อ่ะมีกันอยู่ราวๆสัก450เหรียญมีคนจองด้วยแล้วแหละท่านผู้ชมนะเอาใครอยากได้เหรียญละ14บาทโอเคไหมเหรียญละ14บาท อ่ะ ท่านผู้ชมฮะปีพ.ศ. 2540 เรามีกันอยู่ราวสัก4-50 เหรียญนี่แหละเอาใครอยากได้ฮะดูเอานะท่านผู้ชมฮะน่าเก็บสะสมไหมก็ไปคิดเอาเองท่านผู้ชมเพราะติดอยู่ใน10อันดับนะโอเคใครอยากได้ใครอยากเก็บสะสมเพื่ออนาคตราคาเขามีสูงกว่า ช่องประปาขายออกเนาะท่านผู้ชมฮะเหรียญละ14 บาทปี 40 หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเราเลื่อนลงมาตรงนี้2แถวนี้ก็มีราวสัก4-50 เหรียญเช่นเดียวกันสำหรับเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนปีพ.ศ. 2554 ท่านผู้ชมฮะใครอยากได้เหรียญละ14 บาทเช่นเดียวกัน เหรียญละ14 บาทเช่นเดียวกันหากสภาพสวยงามกว่านี้ระวังท่านผู้ชมฮะก็อาจจะแตะ15 บาทบ้าง16 บาทบ้างอนาคตท่านผู้ชมหากมีเหรียญสวยเนาะเดี๋ยวปาจะมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็สภาพนี้แต่เขาไม่ใช่ขี้เหร่เลยท่านผู้ชมฮะดูดีเลยแหละเนี่ยนะโอเคไหมเนาะผ่านการใช้งานแต่ก็สวยอ่ะ40 กับ 54ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ14 บาท14 บาทหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเราไหลลงมาดูด้านล่างกันเนาะเราไหลลงมาดูกันด้านล่างตรงนี้ เป็นปีพ.ศ. 2543ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวว่าปาไล่ไปเลยเนาะปีพ.ศ. 2543ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ25 บาทเรามีกันราวสัก10 เหรียญเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะ10 เหรียญเท่านั้นเองปีพ.ศ. 2543 เหรียญละ25 บาทสิ้นสุดแค่ตรงนี้หลังจากตรงนี้มาท่านผู้ชมฮะหลังจากตรงนี้แล้วก็บวกแถวล่างเลยนะหลังจากตรงนี้จะเป็นปีพ.ศ. 2553ท่านผู้ชมฮะ เรามีกันอยู่หลายเหรียญสภาพเหรียญเขาผ่านการใช้งานแต่สวยมองดูเนื้อในท่านผู้ชมเขายังโอเคอยู่เนาะผ่านการใช้งานก็จริงเหรียญละ50 บาทท่านผู้ชมฮะปีพ.ศ. 2553 เราจะมีกันอยู่ราวๆสักประมาณ30 เหรียญท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะ เมื่อก่อนเคยจัดชุดแต่ปัจจุบันนี้นักสะสมเขาขอนะหลายคนหลายท่านขอว่าอยากจะขอเก็บอย่างละเล็กละน้อยไปก่อนได้ไหมอะไรไหมอ่ะ ได้เลยท่านผู้ชมอ่ะป่าก็จะไม่ต้องจัดชุดมากเนาะ จบที่ปี53ใช่ไหมเหรียญละ50 บาทท่านผู้ชมฮะอ่ะเราไหลมาดูตรงไหนเอ่ยมาดูตรงนี้เป็นปีพ.ศ. 2541 เรามีกันอยู่2เหรียญท่านผู้ชมฮะเหรียญละ150 บาทเนาะ41ท่านผู้ชมฮะมีกันอยู่2เหรียญหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเหรียญละ60 บาทก็เป็นปีพ.ศ. 2542 2เหรียญ4เหรียญ6เหรียญ7เหรียญ8เหรียญ9เหรียญท่านผู้ชมฮะปีพ.ศ. 2542 เรามีกันอยู่ประมาณ10เหรียญเหรียญละ60 บาทโอเคไหมฮะท่านผู้ชม อ่ะ จบละท่านผู้ชมสำหรับเหรียญ10 บาทหมุนเวียนท่านผู้ชมหลังจากนั้นเรามาดูขยับมาดูอีกครั้งหนึ่งก็คือเหรียญ10 บาท2สีที่เป็นวาระที่ ได้รับความนิยมอยู่ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะปาขายเท่ากันเลยอ่ะยังไงเอ่ยอ๋อเดี๋ยว ตรงนี้40 บาท40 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 บาทตรงนี้ 50โอเคชัดเจนไหมอู้สบายท่านผู้ชมไม่ต้องบอกวาระตาปาปาก็มองไม่ค่อยเห็นด้วยยกภาพมุมกว้างมุมสูงท่านผู้ชมฮะจำได้เนาะ FC ช่องปาปาจำได้ท่านผู้ชมฮะ50 ปีสำนักงานคณะกรรมการใช่ไหมแล้วก็ท่านผู้ชมฮะราชบัณฑิต แล้วก็กรมศิลปากร150 ปีวันประสูติภานุรังสีที่จริงปาปาจำไม่หมดหรอกท่านผู้ชมเนาะปาปาจำไม่หมดจริงๆรู้ราคาแล้วใช่ไหม ได้งั้นขยับหนีเลยท่านผู้ชมฮะมาถึงแถวสุดท้ายรายการสุดท้ายท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ10 บาทตามกระแสรุนแรงมากท่านผู้ชมฮะ10 บาท2สีที่ลึกเช่นเดียวกันนะ10 บาท2สีที่ลึกแต่เสียดายเขาเป็นเหรียญที่ สภาพไม่วิงเท่าที่ควรแต่ไม่ต้องเสียดายท่านผู้ชมฮะเพราะว่าปอปาไม่ได้คิดราคา240 บาทท่านผู้ชมฮะเรามีกันอยู่3เหรียญ3เหรียญนี่คือเหรียญ10 บาท2สีที่ลึกท่านผู้ชมฮะ10 บาทคุดธนาคารไทยแห่งแรกเป็นธนาคารไทยพาณิชย์มหาชนจำกัดท่านผู้ชมฮะใครอยากได้เหรียญนี้ไม่ต้องอะไรมากเลยท่านผู้ชมฮะสภาพสีผิวด้อยปะปาก็ด่อนราคาลงไปด้านล่างท่านผู้ชมฮะเหรียญละ180 บาท180 บาทเหรียญนี้190 บาท เนาะก็มีสภาพผิวแตกต่างกันนิดนึงก็ไม่ต้องบรรยายกันมากและ2เหรียญนี้เหรียญละ180 บาทเหรียญนี้ปะปาขอ190 บาทท่านผู้ชมฮะโอ้โหค่าตลับก็แทบจะไม่ได้คืนละ <laughs> โอเคท่านผู้ชมฮะขำตัวเอง หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ5 บาทหมุนเวียนเหรียญของรัชกาลที่ 9เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่2ของเหรียญ5 บาทเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมท่านผู้ชมฮะปัจจุบันวันนี้ โอกาสที่จะตกค้างในช่องค่อนข้างจะน้อยมากแน่นอนท่านผู้ชมฮะ แสดงว่าจำนวนการผลิตเนี่ยยังไม่พอกับความต้องการของบรรดาชาวนักสะสมอ่ะปาปามีอยู่4เหรียญท่านผู้ชมฮะมีอยู่4เหรียญอ่ะนี่คือเหรียญ5บาทหมุนเวียนปีพ.ศ. 2546ท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งานแต่สภาพเขายังคมชัดสวยดีอยู่ฮะ ถ้าตรวจสอบแล้วท่านผู้ชมมาขนแมวก็น้อยมากขอบก็บิ่นน้อยมากเสียอยู่เหรียญเดียวท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ <laughs> ท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้เขาจะมีลบนิดนึงเห็นไหมฮะอ่ะตรงนี้เนาะอ่ะอันนี้มาดูราคากันอ่ะใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้500บาท3เหรียญที่เหลือเหรียญละ550บาทหรืออยากได้ราคา600ให้ปาปาตั้งไหม600 <laughs> โอเคไม่ท่านผู้ชมฮะนะเขา ปาปาขอแบบนี้ดีกว่า500อ่ะ3เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะสภาพใกล้เคียงกันปาปาขอ550เนาะไปพร้อมตลับเลยท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเผื่อบางคนบางท่านเนี่ย อาจจะไม่มีเวลาไปหาตลับมาใส่เองซื้อไปแล้วนะแบ่งปันไปแล้วก็ไปวางไว้ตรงโน้นตรงนี้บางทีก็ไปปะปนกับเหรียญที่บ้านไปปะปนกับเหรียญนั้นเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะดีไม่ดีก็หายไปอีกอะไรอีกประมาณนั้นแต่ถ้าเหรียญใส่ตลับแล้วเหรียญหากว่าเหรียญได้รับความนิยมท่านผู้ชมฮะนะเหรียญหายากนิดนึงเนี่ยถ้าเราใส่ตลับไว้เนี่ยอย่างน้อยๆเขาก็มีความแตกต่างมาดูในช่องประปาท่านผู้ชมวางไปวางฮะไม่รู้4 6ไปอยู่ตรงไหนไม่รู้ปี41ไปอยู่ตรงไหนมั่วไปหมดเพราะเหรียญเราค่อนข้างจะมีหลายปีพศใช่ไหมบางครั้งบางคราวก็ต้องปล่อยหายไปก่อนเลย ประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมฮะเหรียญสุดท้ายใน EP นี้นี่คือเหรียญ ชนิดราคาหน้าเหรียญ50 บาทท่านผู้ชมฮะของพระราชินีพันปีหลวงของเราท่านผู้ชมฮะใครอยากได้เหรียญนี้100เดี๋ยวนะท่านผู้ชมโอ้ยสภาพเขายังสวยอยู่เนาะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แหละไม่130ก็140เราไปคุยกับแอดมินเอานะโอเคไหม นี่คือเหรียญ50 บาทที่เลือกท่านผู้ชมฮะเหรียญนิกเกิลเนาะโอเคไหมเหรียญละ100ไม่130ก็140 บาทไปเลยฮะมีกันอยู่เหรียญเดียวใครที่ยังเก็บเป็นชุดแต่ยังหาวาระนี้ไม่ได้เนาะหรือว่านักสะสมที่เข้ามาใหม่ๆต้องการวาระแรกก็ให้เป็นวาระนี้ก็ได้ท่านผู้ชมฮะไม่เกิน103กับ140 บาทเท่านั้นเองโอเคท่านผู้ชมฮะวันนี้อาจจะเป็นรายการที่ไม่ยาวมากนักจำนวนเหรียญค่อนข้างมากแต่ว่า ไม่มีเหรียญที่ต้องบรรยาย ข้อมูลของเหรียญมากนะก็อาจจะจบเร็วนิดนึงดีเหมือนกันท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยว EP หน้าเราก็มาพบเจอกันใหม่ท่านผู้ชมฮะป.ปลาฝากขอบคุณสำหรับบรรดาชาวนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของป.ปลาไม่ว่า EP ที่ผ่านมาหรือ EP นี้เป็น EP ล่าสุดเป็น EP ล่าสุดป.ปลาฝากขอบคุณมากๆนะฮะฝากขอบคุณไปยัง บรรดาชาวนักสะสมท่านผู้ชมที่แบ่งปันเหรียญขายช่องของป.ปลาอย่าลืมนะท่านผู้ชมฮะหลังจากนี้ไปป.ปลาจะประกาศรับซื้อเหรียญที่ค่อนข้างจะมีจำนวนหลัก 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 ไล่ไปเรื่อยๆนะใครมีคอยติดตามท่านผู้ชมฮะเนาะคอยติดตามรับชมขอบคุณสำหรับนักสะสมที่เข้ามาชมนะดูเพื่อความบันเทิงป.ปลาฝากขอบคุณณโอกาสนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ